โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน ผมคือชิบิแจ็คฟรอสนะครับ และตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกม Devil May Cry ภาคแรกใน part ที่ ทำไม part นี้ น่าจะข้ามได้ part ที่ 8 กันละ จาก part ก่อนนี้นะครับ มันสั้นมาก เราได้กุญแจที่ชื่อ Guiding Light นะครับ มาเปิดประตู แล้วเราก็เข้ามาทางนี้ได้แล้วครับ ก็จะเห็นว่าเราเดินผ่านห้องโถงมานี่แหละ เราก็ไปกันเลย เฮ้ย ตรงนี้มีประตู เดี๋ยวค่อยขึ้นไป ขอดูก่อนครับ มีอะไรให้ช้อปปิ้ง เอาอันนี้มา แอร์บอร์ด รู้สึกว่า ผมมีลางสังหรณ์ว่าเราต้องเก็บตังค์เอาไว้เยอะไว้ทำอะไรบางอย่างท้ายเกมนี่แหละครับ เกมนี้มันชอบเป็นงี้ตลอด ว่าแต่เราออกมาตรงไหนวะเนี่ย มีงี้ด้วย อย่าบอกนะว่านี่ลานบอส เป็นลานบอสที่ แคบเหมือนกันนะเนี่ย สวยแล้ว โอ้โห หมดเวลาพักแล้วไอ้หนู แกวิ่งเพ่นพ่านมากไปแล้ว งานนี้ไม่ออมมือแล้ว
Finally! I was getting tired of playing your childish game.
โคตรจะเบื่อกับการเล่นเป็นเด็กของแกชิบหายเลย โคตรเบื่อเหมือนกันเนี่ยไอ้แฟนตอม นางแมงมอง เฮ้ย วิ่งอย่างเดียววิ่งธรรมดาวิ่งธรรมดา มาดิ เกราะมันแข็งอะต้องตีหลัง ไอ้นี่ก็ เกราะมันแข็งมากนะครับ ตีจากด้านข้างไม่เข้าอ่ะ อ้าวทำงี้ได้ด้วย สวยสิครับงานนี้ สวยสิ สวยสิครับ เฮ้ยเดี๋ยวท่าใหม่เหรอพี่ท่าใหม่แหละ พี่ไม่บอกกันเลย พี่ไม่บอกกันเลยว่ามีท่าใหม่ พี่ไม่บอกกันเลยนะพี่ แม่แฟนตอมเนี่ย พี่หม่องพี่หม่อง โอ้โหโอ้โหอุกกาบาต สวยแล้ว เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ท่าพ่นมัน โอเค นี่แค่สั่งสอน แน่ตาย แกไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานี่ แกคือตัวอะไรกันแน่ ลูกของ sparda ไงเนี่ย ไม่ อัศวินในตำนาน sparda งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้
You're right. I'm his son,
ถูก แล้วฉันนี่แหละลูกชายเขาชื่อ
Dante.
dante
Sweet dream.
ฝันดีเพื่อน สู้ตรงไหนไม่สู้มาสู้บนหลังคา
Defeated the Phantom.
ชนะแฟนทอมได้งั้นเหรอ
Incredible power.
แกร่งเกินไปแล้ว ไอตัวเมื่อกี้มันชื่อแฟนทอมนะครับ ที่ผมมักจะตะโกนว่านางต้อมนางต้อมเนี่ย เฮ้ย สาบง่าม ทรอยเดน เสียบตรงไหนวะ เอาไปใช้ตรงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อน เอ้ มีที่ให้เหยียบ ตรงนี้อะไร ตรงนี้ไม่มีนะครับ ขอดูรอบๆก่อน ตรงนี้น่าจะมี ไม่มีว่ะ เออไป อะไรอ่ะ มันเป็นคันโยกที่เอาไว้ เอาสะพานขึ้น คือมันโยกแล้วมันจะดึงสะพานขึ้นนะครับแต่แบบ สนิมมันขึ้นอ่ะ ต้องใช้พลังอะไรบางอย่างที่แข็งแกร่งมาช่วยโยกมัน ด้านล่างหรือมั้ง เฮ้ย เกรเนตกัน เฮ้ย อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันแล้วครับงานนี่ อ๋อ เปิดร่างปีศาจตบเอาก็ได้ นี่ไงสะพานชัก ไม่ใช่ชักกระตุกนะครับ ไปลง อ๋อ ลักษณะนี้ แล้วเราก็ต้องหาทางไปต่อกันนะครับ ตรงนี้ยังเปิดอะไรได้ไหม ไทเดน เสียบเลย งานเยอะแล้วครับทีนี้ ทั้งต้องเอา ทั้งไปเปิดสะพานได้ ทั้งมาเปิดตรงนี้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อย่าขังกันเฮ้ย ใช้อีกรอบนึง ใช้อีกรอบนึง ใช้บ่อยๆเยอะๆ หรือว่ามันมีนัยยะอะไรสักอย่าง แทงอีก เอาตรงนี้ก็มีเลย หรือว่า นี่ไง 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 ว้าว ใช้สมองไม่เยอะ แต่ก็ทำเอาเรื่องอยู่เนี่ย ก็โอเคครับสำหรับ Devil May Cry ใน part ที่1 เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ Devil May Cry <laughs> ภาคแรกใน part ที่เท่าไหร่ก็ว่ากัน ก็ว่าไปตามต้นทิปนะครับ ก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกันในทุกๆวันนะครับ สำหรับผมชิบิแจ็คฟรอสก็ขอลาไปก่อนนะ ลาแล้วครับ